สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอยจาก Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งเป็นบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กับนาฬิกา Rolex ในรุ่น จี เอ็ม ที Master ทู นะครับ ในรหัส REF หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ บี แอล อาร์ โอ นะครับ Red and Blue หรือที่นักสะสมเรียกกันว่า Pepsi นะครับ ซึ่ง Bezel นะครับเป็น Cerachrom หรือที่เรียกกันว่าเซรามิกนะครับ ซึ่งเรือนนี้ลูกค้าได้ส่งมาติดฟิล์มกับ Modify Watch Company Limited นะครับ ก่อนที่จะทำการติดฟิล์มทุกครั้งนะครับ ต้องเช็คสภาพตัวเรือนนาฬิกาแล้วก็สายนาฬิกานะครับว่าอยู่ในสภาพไหน แล้วก็ต้องทำความสะอาดนาฬิกาก่อนทุกครั้งก่อนที่จะติดฟิล์มนะครับ ก็จะมี choice ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมานะครับ อาจจะมีรอยขนแมวหรือว่ามีรอยหนักบางจุดนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะขัดตัวเรือนก่อนไหมนะครับ ก่อนที่จะติดฟิล์มกันรอยเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ส่วนเรือนนี้ลูกค้าขอติดฟิล์มกันรอยไปเลยนะครับ ไม่ได้ทำการขัดตัวเรือนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อจะรักษาความ original ไว้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการติดฟิล์มนะครับ ก็คือขนาดของ template แล้วก็รุ่นแล้วก็โมเดลของนาฬิกานะครับ รหัส reference ที่ตรงกับนาฬิกานั้นทำให้ template ออกมาตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ขนาดความกว้างของฟิล์มนะครับ จะเข้ากับตำแหน่งนั้นของนาฬิกาแบบพอดีนะครับ เช่นเรือนนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกา Rolex จี เอ็ม ที Pepsi นะครับ ซึ่งมีอยู่ สาม Gen นะครับ ก็จะมี Gen X Gen Y แล้วก็ Gen Z นะครับ ส่วน Gen X นั้นจะเป็นตัวแรกนะครับ ขนาดจะไม่เท่ากันกับตัวปัจจุบันนะครับ เป็น จี เอ็ม ที รุ่นที่หนึ่งนะครับ ที่ขอบ Bezel Insert เป็นแบบ Bakelite นะครับ ส่วน Gen Y นะครับ จะเป็น Gen ที่สองนะครับ รหัสจะมี reference หก หมายเลขนะครับ ตัวนี้ขอบ Bezel จะเป็นขอบฟิล์มนะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างจากรุ่น Gen X เหมือนกันนะครับ ส่วน Gen ที่สาม จะเป็น Gen Z นะครับ รหัสก็จะมีด้านหลังต่อด้วย บี แอล อาร์ โอ นะครับ ของรุ่นที่เป็น Pepsi นะครับ ซึ่งรุ่นหลังขนาดจะใหญ่สุดเลยนะครับ แล้วก็ template จะไม่เท่ากันกับรุ่นหนึ่งและรุ่นสองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ข้อของสลักสายจะเป็นข้อตันนะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่กว้างกว่ารุ่นที่สองที่เป็นข้อกลวงนะครับ แล้วก็ขอบ Bezel Insert จะเป็นเซรามิกแล้วนะครับ ในรุ่นของ Gen Z เรามาดูขั้นตอนการติดฟิล์มกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างนาฬิกาที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนนะครับ กับนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันนะครับ นาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาแล้วจะติดยากกว่านะครับ เพราะว่าต้องคอยสังเกตรอยขีดข่วนนะครับ ก็จะเก็บงานรีดฟิล์มได้ยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นาฬิกาที่ผ่านการใช้งานแล้วควรจะขัดตัวเรือนและสายก่อนนะครับ เพื่อการติดฟิล์มที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ฟิล์มของเรานั้นนะครับจะเป็นฟิล์มชนิดพิเศษนะครับ สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ อายุการใช้งานของฟิล์มจะอยู่ที่ สอง ปีนะครับ รอรับประกันฟิล์มให้ หนึ่ง ปีนะครับ หากมีการหลุดลอกนะครับ หรือเสียหายในจุดใดๆนะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ สามารถ custom ติดใหม่ได้นะครับผม มาดูขั้นตอนเมื่อนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนาฬิกาติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่สามารถใส่ได้ก่อนนะครับ ให้พักนาฬิกาไว้ประมาณ สอง วันนะครับ เพื่อให้ฟิล์มเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็คราบน้ำที่อยู่ใต้ฟิล์มนะครับ จะแห้งและหายไปเองนะครับผม พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้ากันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการติดฟิล์มนาฬิกานะครับของท่านนะครับว่ามี template ไหมนะครับ รหัส reference อะไรนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ หากนาฬิกาของท่านไม่มี template นะครับในรุ่นนั้นๆนะครับ สามารถส่งมาขึ้นแบบ ทรี ดี Template ได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับ เราจะมีคลิปบริการติดฟิล์มอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ